วาดฟ้อนออนไลน์ 2021 พวกเฮา ลานคุณเชลล์ จังหวัดกาฬสินธุ์ การแสดงชุด เกี้ยวสาวบ่าวภูไท ชาวผู้ไทกาฬสินธุ์ มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสวยงาม ในการจีบผู้สาวของผู้บ่าว จะมีการเว้าผญา และการฟ้อนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน ยังมีการแต่งกายโดยชุดผู้ไทห่มสไบแพรวา มีการทอด้วยเส้นไหม ลวดลายประกอบไปด้วยลวดลายมงคลที่สวยงาม
โอหนอ หม่อมผู้สาวเอ๋ย พอแต่เหลียวเห็นหน้ามิทันจากะโหต่อแท้หนอ เหลียวเบิ่งนั่งสูหลูใสหลาย คือสูละอังหลาย เฮืออ้ายขอเว้านำได้แน่บ่ หรือว่าย้านสูอายแท้บ่
โอหนออ้ายเอ๋ย น้องนี่แหล้ว เปรียบดังกกไม้ยางเฒ่า เบอมีดกนกมีแกวนเด้อ้ายเอ๋ย ได้แต่นกกระสุมโหล้านหลาน มาง่อยการขี่เสอเบอนั่นแหล้ว
โอ้ย โอ้ย น้องสาวเอ๋ย เจ้าผู้โสมงามปานแต้ม แม่พระอินทร์แปลงลงมาบ่ เฮ็ดจั่งมีคือคน คือจั่งสาวสวรรค์ฟ้าน คือดังเทพาลอลวงกลกาลเกต กับเพศเป็นนางนอง ละดูห้อยเหนียววอน อ้ายเสิบนอนมามอยมอย คอยโสมนางจนว่าซื่น สาวบ้านอื่นมีบ่แพ้ หรือมีเสียวพร้อมพระนางเอ๋ย น้องเอ๋ย